อะไรแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ เจเจเจถิงครับ
เจเจ
สวัสดีครับ ชื่อซิกครับ
เจอายุเท่าไหร่ครับ
เอ่ออายุยี่สิบห้าครับ
อุ้ยหูยหูย
ดีครับกำลังดี
ได้เชียวลงไหม
ใครเรียกป้างอนนะคะ ใครเรียกป้าเจอหมัดนะคะ
ไม่ใครใครตึงไม้ไปลองหนึ่งหนึ่งกับเจเจหน่อยปะ
ไม่ไม่เวทเวทเดียวกันเลย
มามา
ถ้าเห็นโดนชี้นะจะขับให้
แอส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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่วิ่งเสียงดู
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ขอลองหน่อยขอลองหน่อยขอลองก่อนมา
ใครมีนี่ใคร
นี่ห่อตัวนี้ห่อเลย
แค่นั้นแหละ
มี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 หลบหลบหลบ
ใช่ใช่พี่น่าแถวแถว
ไหนอะคนไหนคนนี้เหรอคนนี้เหรอ
ใช่ใช่
แอสแอสเขียนโดนไหมเฮ้ย
เย้เราให้
ไม่มันห่อไม่ได้
เลซี่มึงโทรหาแมทธิวยัง
ครับผมโทรแล้วครับพี่
มันอยู่ไหน
มันบอกมันไม่ได้มันไม่ได้บอกอ่ะพี่ มันบอกว่าโอเคโอเค
แล้วมันไม่เข้ามาทีอ่ะ
เข้ามาแล้ว
ไปที
ไหนอ่ะ
กิ่งมันเข้ามาแล้วไป
ไปกี่อีกสิบตัวปะ
อ้าวพี่